สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประวันกรเลือดศรีจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองวงอรรถกิจวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต สอง โรงเรียนวัดหนองวงของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กค่ะ มีนักเรียนเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด คนเท่านั้น ชุมชนยังไม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยบริหารจัดการอย่างเต็มที่ ดิฉันจึงนำชุมชนเข้ามาช่วยในการจัดการอาหาร สิ่งที่ดิฉันเล็งเห็นในการพัฒนาโรงเรียนด่านแรกก็คือ โครงการอาหารกลางวันค่ะดิฉันอยากให้อาหารกลางวันนำมาเป็นตัวชูโรงทำให้โรงเรียนของดิฉันมีนักเรียนจำนวนเพิ่มขึ้นมากยิ่งขึ้น จึงทำพัฒนาอาหารกลางวันทำให้น่าทานมากยิ่งขึ้น โดยใช้ชุมชนมามีส่วนร่วมในการจัดโครงการอาหารกลางวัน โดยจัดเมนูอาหารกลางวันยอดนิยม ให้นักเรียนช่วยกันโหวต พร้อมทั้งผู้ปกครองช่วยกันโหวต จัดเมนูอาหารกลางวันตามโปรแกรมไทย SchoolLunch ค่ะ จัดให้เมนูอาหารกลางวันน่าสนใจ น่าทาน สวยงาม และสารอาหารครบในงบ ยี่สิบเอ็ด บาท โรงเรียนของเราดึงโครงการอาหารกลางวันมาช่วยฟื้นฟูให้เป็นหน้าเป็นตาของโรงเรียน โดยการประชาสัมพันธ์ผ่านโซเชียลมีเดีย ผ่าน เฟซบุ๊ก หน้าแฟนเพจโรงเรียนวัดหนองวงอรรถกิจวิทยาคาร ทุกวันศุกร์ เราได้โชว์เมนูอาหารกลางวันทุกวัน ทุกวันเน้นย้ำเป็นเวลา สองถึงสาม ปี ทำให้ผู้ปกครองได้เห็นพัฒนาการของเมนูอาหารกลางวันที่น่าทานของโรงเรียนของเราค่ะ จึงภูมิใจและเชื่อมั่นในโรงเรียนของเรา ในคณะครูในทีมงานของโรงเรียนวัดหนองโวง จึงทำให้มีนักเรียนกลับเข้ามาเรียนในโรงเรียนของเราเพิ่มขึ้น จากเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้น มีนักเรียนเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด คน ตอนนี้โรงเรียนของเรามีนักเรียนเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบห้า คนแล้วค่ะ นวัตกรรมที่ดิฉันนำมาใช้นะคะ ชื่อนวัตกรรมที่ว่า ทีสุโข ห้าสุขโมเดลค่ะ ทีก็คือทีม ทีมงานที่เข้มแข็งของโรงเรียนวัดหนองโว้งของเรา ซึ่งประกอบไปด้วย คุณครู นักเรียน ผู้ปกครองนักเรียน และทีมชุมชน ภาคีเครือข่ายต่างๆ ที่มาช่วยในการพัฒนาเมนูอาหารของเรา ทำให้ทีมของเราเข้มแข็ง ก่อเกิดนวัตกรรมทีมสุโข ห้าสุขโมเดลค่ะ และนวัตกรรมของเรานะคะ ส่งผลค่ะ ส่งผลไปสู่ด้านความสุขค่ะ ความสุขที่ได้มานะคะ ทั้งห้าด้านค่ะ คือความสุขหนึ่ง สุขด้านโภชนา สุขสอง สุขทางด้านกาย สุขสาม สุขทางด้านอารมณ์ สุขสี่ สุขด้านสังคม และสุขห้า สุขด้านสัมพันธ์ค่ะ ผลที่เกิดจากการดำเนินงานในครั้งนี้นะคะทำให้โรงเรียนของเราเป็นที่ยอมรับของสังคม โรงเรียนของเรามีพัฒนาการที่ดีในทุกๆด้าน โดยเฉพาะด้านผลสัมฤทธิ์ค่ะ ท้ายที่สุดนี้โรงเรียนวัดหนองโว้งอรรถกิจวิทยาคารขอขอบคุณ ผู้มีส่วนร่วมทุกภาคส่วนที่ช่วยพัฒนาโรงเรียนของเราให้กลับมาเฟื่องฟูอีกครั้ง และมีนักเรียนกลับมาเรียนในโรงเรียนของเรามากขึ้นอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับกับผมนายมุนินทร์มาศมงคลตำแหน่งศึกษานิเทศสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตสอง โรงเรียนวัดหนองโว้งเป็นโรงเรียนหนึ่งที่อยู่ในสังกัดสุโขทัยเขตสอง ที่ได้นำเอาหลักโภชนาการในเรื่องของการเสริมสร้างร่างกายหรือสติปัญญาโดยใช้อาหารเป็นเครื่องมือในการจัดการครั้งนี้ก็พบว่าโรงเรียนวัดหนองโว้งได้มีการเสริมสร้างอาหารที่มีสุขภาพที่มีคุณภาพเป็นไปตามหลักโภชนาการทำให้สุขภาพของนักเรียน ดีขึ้นสภาพจิตใจสภาพร่างกายสภาพอารมณ์มีความ เป็นมีคุณภาพที่สูงขึ้นส่งผลต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทำให้คุณครู ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างเต็มที่และนักเรียนของเรา ก็ทำให้การจดจำหรือการเรียนรู้ในวิชาการต่างๆได้ดีขึ้นจนส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของแต่ละชั้น มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นมาโดยตลอดแล้วก็เป็นหนึ่งในนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษา สุโขทัยเขตสองที่ได้มอบนโยบายให้กับทุกโรงเรียนได้นำเอาเรื่องของ สุขภาพเรื่องของการเดินโดยใช้อาหารหรือโภชนาการในการเสริมสร้างให้กับนักเรียนของเราซึ่งโรงเรียนวัดหนองโว้งของเราก็ พบกับสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดทำให้เราได้เห็นถึง คุณค่าของอาหารที่นำสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ
ก็โชคดีของ โรงเรียนหนองโว้งนะครับ ได้ผอ.ท่านใหม่มานะครับซึ่งท่านก็เป็นคนหนุ่มไฟแรงนะครับ ก็เริ่มมอง ดูว่าหนองโว้งจะต้องทำยังไงนะครับ อันนี้เนี่ยครับอย่างโภชนาการนะครับเรื่องอาหารอะไรเนี่ยมันจะเป็นมาตั้งแต่แรกแล้วครับคือผู้ปกครองเนี่ยก็จะมาช่วยกันทำช่วยกันช่วยกันคิดว่าเด็กเราชอบกินอะไร เราชอบทานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในหมู่บ้านเรามีอะไรเราก็จะ เอาเอามากันคนนู้นมีอันนี้มาคนนี้เอานี้อันนี้มาอย่างนี้ครับก็แล้วก็จะมาถามเด็กว่าน้อง น้องหนูวันนี้หรือว่า พรุ่งนี้ต้องการทานอะไรก็เด็กเขาก็จะบอกว่าทำอย่างนี้โดยเฉพาะผมเนี่ย ก็ เด็กเขาจะคุ้นกับผมมากเลย ลุงลุงลุงพวกนี้อยากกินพะโล้เขาก็จะมากอดเอวกอดอะไรอย่างเงี้ยครับลุงอยากกินพะโล้ทำพะโล้ให้หน่อยอย่างเงี้ยครับเขาเขาจะเขาจะบอกเลยเขาจะกล้าบอกครับว่าเด็กเนี่ย มีแนวคิดที่ว่า อ่า อยากจะ อยากให้คุณครูแบบ ทำแปลงผักสวนครัวเพื่อที่ว่าอ่าจะได้มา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 ทำอาหารทานที่โรงเรียนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด็กเขาคือมีความใฝ่ที่อยากอยากจะเรียนรู้ครับ จับนู่นจับนี่อะไรอย่างเงี้ยครับคือคนเราเนาะถ้าเกิด มีสุขภาพ สมบูรณ์นะครับร่างกายสมบูรณ์มีสุขภาพจิตที่ดีร่างกายที่สมบูรณ์แล้วความความความคิดหรือว่าความรู้ความสามารถหรือว่า ความเรียนรู้อะไรต่างๆมันก็จะตามมาครับ
สวัสดีครับกับผมนายคำพันธ์เข็มทอง เป็นผู้ปกครองของนักเรียนวัดหนองโว้งคือเด็กหญิงพัชรดาเข็มทอง แต่ก่อนลูกสาวคนนี้น้ำหนักน้อยไอตอนนี้ก็น้ำหนักเขาเพิ่มสูงขึ้นหลังจากที่ได้ผอ.ประวันกรเลือดศรีจันทร์มาพัฒนาโรงเรียน นะรู้สึกว่าเขาน้ำหนักเขาดีขึ้นและก็สูงขึ้นเพราะได้รับอาหารโภชนาการจากผอ.คนนี้เก่งมากบริหารโรงเรียนได้ดีมาก แล้วก็คอยดูคอยแลนักเรียนในเรื่องการทานอาหารการกินอาหาร ได้รับสิ่งที่ดีๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกายปรึกษากับผอ.นะครับว่าจะใช้อาหารชนิดไหนที่จะทำให้ร่างกาย หนักของนักเรียนแข็งแรงและก็มีพัฒนาการทางด้านสมองที่ มีปัญญาที่สามารถจะเรียนศึกษาได้ดีขึ้นครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชรดาเข็มทองนะคะ อยู่ชั้นป ห้า มาจากโรงเรียนวัดหนองวงอรรถกิจวิทยาคารค่ะ เมื่อก่อนน้ำหนักหนูต่ำกว่าเกณฑ์ค่ะ ต่อมาหนูได้เข้ามาโรงเรียนนี้แล้วผอ.ใหม่ได้เข้ามาค่ะ ผอ.ได้ทำการเปลี่ยนอาหารครบห้าหมู่ค่ะ แล้วก็ทุกๆวันจะมีผลไม้ บางวันก็จะมีขนมค่ะ ตอนนี้ร่างกายหนูรู้สึกว่าหนูแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมค่ะ แข็งแรงกว่าเมื่อก่อนค่ะ เมื่อก่อนก็จะเป็นติดหวัดง่ายเป็นโรคง่ายค่ะ ถ้าพูดถึงโรงเรียนนี้นะคะ หนูอยากจะพูดว่าโรงเรียนนี้ทำให้หนูมีความสุขมากเลยค่ะ ได้มีความสุขอยากมาโรงเรียนมาเล่นกับเพื่อนมา กินอาหารที่อร่อยอร่อยค่ะ